ทุกคนเคยเห็นของเล่นหน้าตาแบบนี้บ้างไหมครับ เชื่อหรือไม่ครับว่าสิ่งเหล่านี้มันคือบุหรี่ไฟฟ้าที่เรียกว่า Toypod ถูกผลิตออกมาให้หน้าตาคล้ายของเล่นที่มีสีสันสดใส มีการแต่งกลิ่นและรสชาติที่หลากหลาย เช่น ผลไม้ ลูกอม หรือขนมหวาน ที่สามารถใช้ในการดึงดูดเด็กๆ และวัยรุ่นให้หันมาใช้บุหรี่ไฟฟ้า นอกจากนี้ยังมีบุหรี่ไฟฟ้าในรูปแบบที่หน้าตาคล้ายกับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์แบบนี้ครับ นอกจากรูปร่างหน้าตาที่หลากหลายมากมายแล้วนั้น บุหรี่ไฟฟ้ายังมีหลายชื่อเรียก ไม่ว่าจะเป็น pod vape Juul และอื่นๆอีกมากมายครับ ถึงแม้จะดูหน้าตาสวยงามทันสมัย แต่กลับแฝงไปด้วยพิษร้ายเกินคาด เหมือนกับแอปเปิลอาบยาพิษ อันตรายของบุหรี่ไฟฟ้า นอกจากจะมีสารนิโคตินในปริมาณสูง ที่มีฤทธิ์เป็นสารเสพติดที่ส่งผลกระทบต่อระบบประสาท ส่งผลเสียต่อสมาธิ ความจำ การคิดวิเคราะห์ การควบคุมอารมณ์ และการพัฒนาของระบบประสาทและสมอง อีกหนึ่งอันตรายที่เกิดจากการใช้บุหรี่ไฟฟ้าคือ อี วี เอ แอล ไอ หรือ E-cigarette or Vaping Product Use Associated Lung Injury หรือภาวะปอดอักเสบจากการสูบบุหรี่ไฟฟ้า มีอาการแสดงได้แก่ มีไข้ หนาวสั่น ไอ หายใจลำบาก ปวดเมื่อยตามตัว รวมถึงอาการทางระบบทางเดินอาหาร เช่น คลื่นไส้ อาเจียน ท้องเสีย และหากไม่ได้รับการรักษาทันที อาจทำให้เสียชีวิตได้ครับ แค่หน้าตาดูไร้เดียงสา ไม่ได้แปลว่าปลอดภัย อย่าปล่อยให้บุหรี่ซ่อนรูป มาหยุดลมหายใจของคนที่คุณรักเลยนะครับ